สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมนะคะ แบบบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ทุกท่านจะเป็นทรงโมเดิร์นสอง step นะคะ สามารถที่จะทำเป็นนะคะ บ้านสวนก็ได้เนาะ บ้านอาศัยก็ดีนะคะ หรือจะเป็นร้านค้านะคะ ก่อนอื่นขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านที่อนุญาตให้ถ่ายรีวิวเนาะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านใดที่อยากได้บ้านนะคะ ทรงประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ตอนนี้นะคะบุหงาอยู่ด้านข้างนะคะ หลังนี้คุณแม่จะทำเป็นร้านค้านะคะ ทุกท่าน มองจากด้านข้างนะคะ ก็จะมีสอง step สองพักเนาะด้านหน้านะคะ ฝั่งขวามือนะคะ กว้างสามเมตรเนาะด้านลึกนะคะสี่เมตรนะคะ ทุกท่านแบบนี้เนาะ แล้วก็ในด้านหน้านะคะ หน้ากว้างล็อกละสามเมตร หน้ากว้างหก หกคูณเจ็ดนะคะสำหรับหลังนี้นั่นเองนะคะ หลังคาจะเป็นเมทัลชีทโทนสีแดงมุกนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ครอบข้างก็โทนเดียวกันนะคะ ทุกท่านสีแดงมุกนะคะ สดใสเลยนะคะ แบบนี้ ตอนนี้ค่าอุปกรณ์นะคะ คุณแม่บอกว่าประมาณ ห้าหมื่น นะคะ ทุกท่านเท่าที่เห็นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีซื้อเพิ่มนะคะ หรืออะไรยังไงเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณแม่มาดูกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมองจากด้านหน้าก่อนเนาะ เป็นขนาดประมาณไหนนะคะ นี่นะคะสเต็ปนะคะ ฝั่งนี้อยู่ด้านหน้านะคะ ทุกท่านหน้ากว้างหกเมตรเนาะล็อกละสามเมตร เสามีทั้งสิ้นเก้าต้นนะคะ ฝั่งทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเสาหน้าสี่เนาะหน้าสี่สูงสองเมตรห้าสิบ นี่นะคะ มีสามต้นเนาะ ตัวบ้านมีหกต้นนะคะ เป็นหน้าสี่สูงสามเมตรนะคะ ทุกท่านจะมีนะคะ ฝังลงดินนะคะ ทุกท่านฝังลงดินห้าสิบเซนนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อนเนาะ นี่นะคะ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ นะคะ ก็จะยื่นเยอะหน่อยนะคะ ยื่นซ้ายขวาจะยื่นประมาณเมตรห้าสิบได้นะคะ ทุกท่าน คือยื่นเยอะนะคะ ยื่นกว้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของดั้งนะคะ จะประมาณหกสิบเดี๋ยวไปดูด้านข้างนะคะ ว่าประมาณไหนเนาะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะสำหรับด่างนะคะ ตัวบ้านจะสูงที่ประมาณหกสิบเซนนะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะลาดเทลงประมาณนะคะสี่สิบเซนได้นะคะ ก็เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ท่านใดที่อยากสร้างบ้านสวนนะคะ หรือว่าบ้านอยู่อาศัยร้านค้าก็ได้หมดเลยนะคะ เสาจะฝังลงดินนะคะ ประมาณห้าสิบเซนได้นะคะ ทุกท่าน เชิงชายก็จะเป็นไม้เชอร่านะคะแปดนิ้วนั่นเองนะคะ ทุกท่าน หลังคาโทนสีสดใสนะคะ จะยื่นด้านข้างยื่นเยอะนะคะ ทุกท่านนี้นะคะ ประมาณเมตรห้าสิบ เหล็กที่ใช้นะคะก็จะเป็นนะคะ สามคูณนิ้วครึ่งนะคะ ทั้งในส่วนของนะคะคอเสานะคะ แล้วก็เหล็กถักนะคะ เหล็กลูกตั้งนะคะ แปก็จะใช้เป็นนะคะ แปนะคะ นิ้วคูณสองนะคะ ทุกท่านแบบนี้ นี่นะคะสำหรับด้านหน้าก็จะยื่นประมาณสี่สิบเซนได้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ยื่นออกจากเสาประมาณสี่สิบเซนนะคะ ทุกท่านแบบนี้ ด้านบนนะคะ มาดูด้านบนเนาะ ที่เลยจากด้างนะคะ ทุกท่านก็จะยื่นประมาณ นี่นะคะหนึ่งเมตรได้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ทุกท่าน ด้านหลังก็จะประมาณเมตรกว่านะคะ คือยื่นเยอะกว่าประมาณนี้ ก็จะถักเหล็ก นี่นะคะ แน่นๆนะคะ ทุกท่านใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็เหล็กแปรนิ้วคูณสอง นี่นะคะ ประมาณนี้ ด้านหน้ากว้างสามเมตรนะคะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ก็จะกว้างสี่เมตรนะคะ หน้ากว้างหกคูณเจ็ดแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะงบประมาณนะคะ ก็ค่าของนะคะ ค่าอุปกรณ์เท่าที่เห็นห้าหมื่นนะคะ แล้วก็ค่าช่างนั้นนะคะ จะเป็นญาติกันช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันสร้างนะคะ ก็ ดูเป็นไอเดียนะคะ บางท่านก็จ้างรายวันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นราคาญาติกันนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวจะก่อโอบทำเป็นประตูรูดแบบไหนรอติดตามนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆ นี่นะคะ สำหรับไอเดียนะคะก็จะเป็นได้นะคะ ทั้งบ้านสวนร้านค้านะคะ หรือบ้านพักอาศัยสำหรับท่านใดที่อยากได้ทรงกระทัดรัดนะคะ ก็ได้เลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะอยู่ถนนใหญ่นะคะนี่นะคะ เหมาะแก่การทำร้านค้านะคะ ขายของชำขายกับข้าวได้หมดเลยเนาะ อ่ะดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้นะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างกำลังติดตั้งนะคะ หลังคาอยู่นะคะทุกท่านโทนสีสวยมากนี่นะคะ สีแดงประกายมุกนะคะ นี่ก็จะมีความเงามากๆ นี่นะคะทุกท่านประมาณนี้ อ่า มาดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ บุหงาก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีความเปลี่ยนแปลงเนาะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆนะคะ บุหงาขออนุญาตขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ